ขอเจริญพร ท่านสจ.ดำรัส พุทธรักษา ท่านผอ.จเรวุฒิศาสน์โสภณผู้อำนวยการโรงเรียนวัดแก้วเวฬุวัน ท่านประธานสรวิช คณะกรรมการบริหารสถานศึกษาทุกท่าน คุณครู ทุกท่านตลอดจนนักเรียนที่ดีทุกคน วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่ง เป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่งของโรงเรียนวัดเกาะแก้วเวฬุวัน ที่ทางโรงเรียนนั้นได้จัดพิธี มอบใบประกาศนียบัตร ให้กับนักเรียนที่สำเร็จการศึกษาชั้นสูงสุดของโรงเรียน ก็คือชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3ตลอดเวลาที่ผ่านมา นักเรียนที่เรียนในโรงเรียนเวฬุวัน ที่กว่าจะจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3นี้ถือว่า ใช้เวลามาหลายปี 12 ปีบ้าง 9 ปีบ้าง ในฐานะที่ อยู่ในสถานที่นี้ เห็นนักเรียนเดินผ่านวัดทุกวัน เห็นนักเรียนเดินไปมาอยู่ในโรงเรียนทุกวัน มีภาระก็ได้ใช้เวลาอยู่ตลอดเวลา พอถึงเวลาเช่นนี้ก็รู้สึกใจหายเช่นกัน เมื่อเห็นนักเรียนทุกคนจะจบจากตรงนี้ไป จะจากสถานที่นี้ไป ส่วนนี้ก็เป็นเรื่องธรรมดาของกาลเวลา เป็นเรื่องธรรมดาของกาลเวลา เปลี่ยนไปเรื่อยๆจากกันไปเป็นเรื่อยๆวันนี้ด้วยความห่วงใยของคณะครู จึงได้จัดพิธี นอกจากมอบใบประกาศนียบัตรให้การศึกษาแล้ว ก็ยังได้แสดงความรักความห่วงใย ของคุณครูที่มีต่อลูกศิษย์ ที่มีต่อนักเรียน ไหนๆนักเรียนจะจากไปแล้ว ก็ยังหาโอกาส ที่จะมาให้ข้อแนะนำสิ่งที่ควรทำติดตัวไปในโอกาสสุดท้าย ที่เรียกว่าปัจฉิมนิเทศ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมาก พูดถึงการศึกษานั้นปัจจุบันถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญยิ่งของมนุษย์เรา เป็นคำที่ว่ารากฐานของตึกคืออิฐ รากฐานของชีวิตก็คือการศึกษา เพราะฉะนั้น คนเราจะมีอนาคตที่ดีได้ มีความเป็นอยู่ที่ดีได้ ปัจจัยสำคัญเราต้องมีการศึกษาเป็นพื้นฐาน เพราะฉะนั้น นักเรียนโรงเรียนเกาะแก้วเวฬุวันทุกคนนั้น เมื่อจบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3นั้น ถ้ามีโอกาส ก็อยากให้นักเรียนทุกคนนั้นเรียนต่อในชั้นสูงขึ้นไป ก็ขอสอบถามนักเรียนดูว่าใครบ้างที่จะไปเรียนต่อในสถานที่ต่างๆต่อไป เรายกมือให้ดูหน่อย ใครที่จะไปเรียนต่อ ไปที่ไหนที่ไหน
ก็ไปขับแมคโครคนหนึ่งอะ
ขอยินดีด้วยขอแสดงความยินดีกับนักเรียนที่จะไปศึกษาต่อนะ เพราะว่า ความรู้แค่ม.3 นี่ถือว่าน้อยมากในปัจจุบัน แม้แต่คุณครูของเราที่ท่านทั้งหลายจบการศึกษาระดับปริญญาตรีนั้น ความรู้ในปัจจุบันนี้ถือว่าน้อยเลยเพราะอะไร ในปัจจุบันนี้คนหนุ่มคนสาวนั้นไปเรียนโทมากมาย เพราะฉะนั้น ถ้าเราจบแค่ม.3 แล้วเราไม่เรียนต่อกัน เราก็เป็นได้แค่หนึ่งโรงงานสาวโรงงานเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อนักเรียนต้องการอนาคตที่ดี ต้องการมีหน้าที่การงานที่ดี เราต้องใส่ในเรื่องการศึกษา
ไม่ใช่
และที่สำคัญที่สุดการศึกษานั้นย่อมจะมีอุปสรรค
ไม่ต้องปิดให้มันอยู่ในม้วนเดียว
อุปสรรคนั้นมากมายหลายอย่างหลายประการ
มันอยู่ในม้วน
สำหรับคนที่ ศึกษาในสถานศึกษาต่างๆแต่ปัจจัยสำคัญที่สุดสิ่งที่ต้องระมัดระวังที่สุดอุปสรรคที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องชู้สาว เรื่องยาเสพติด สองอย่างสองประการนี้คิดว่า น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด เป็นอุปสรรคที่สำคัญที่สุดต่อนักเรียน ถ้าหากเราไปเรียนในชั้นที่สูงๆขึ้นไป ถ้าเราไปฝักใฝ่เรื่องยาเสพติดก็ดีฝักใฝ่เรื่องชู้สาวก็ดี ก็คิดว่า ความสำเร็จในการศึกษานั้นก็ยาก หวังยากสำเร็จได้ยาก เพราะฉะนั้นนักเรียนตั้งใจให้ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งนักเรียนโรงเรียนวัดแก้วเรา ถึงแม้เราจะเป็นโรงเรียนเล็กๆนักเรียนเราไม่มากอะไร แต่อยากให้นักเรียนนั้นเป็นนักเรียนที่มีคุณภาพ ถ้าเราไปศึกษาในสถานศึกษาที่เป็นโรงเรียนที่ขึ้นไป เขาไม่ได้ดูว่าเรามาจากโรงเรียนไหน